สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot ยี่สิบสาม Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแนะนำ CE ครับผมไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มานานมากแล้วเนาะแต่ CE รอบนี้ผมจะแนะนำเนี่ยไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะครับมีถึงสามใบด้วยกันนะครับผมซึ่ง CE สามใบนี้เนี่ยจะเป็น CE ห้าดาวเทพๆนะครับผมที่เปิดได้ในตู้กาชาทุกตู้นะครับ CE สามใบที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ CE สามใบนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็น CE สามใบแบบตั้งแต่เริ่มเกมของเกม Fate Grand Order นะแบบว่าเป็น CE สามใบที่เรียกได้ว่าดึงศักยภาพของการ์ดสามสีออกมาได้เรียกได้ว่าเยอะพอตัวเลยครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันแบบเพิ่มแค่อย่างเดียวมันน้อยไปหน่อยหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็น CE สามใบที่มีผลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ใบแรกเนี่ยก็คือ CE ที่มีรูปลินนะครับผมมีชื่อว่า Formal Craft ครับใบที่สองเนี่ยจะมีชื่อว่า Imaginary Around นะผมจะเป็นรูปของซากุระนะครับและใบที่สามเนี่ยจะมีชื่อว่า Limited Zero Over นะครับผมจะเป็นรูปชิโร่นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะก็สำหรับ CE สามใบนี้เนี่ยคือมันเป็น CE ที่ให้ผลแค่อย่างเดียวครับแต่ว่ามันเป็นให้ผลเนี่ยสูงมากสำหรับ CE นะแล้วก็เป็น CE สามใบที่ผมคิดว่ามันเพิ่มค่า Attack อย่างเดียวและดีมากๆด้วยครับถึงใบใหม่ๆเนี่ยจะมีให้ผลเยอะกว่าแล้วก็อาจจะมีดีกว่าบ้างแต่ว่าสามใบนี้เนี่ยจะเป็นสามใบตั้งต้นของเกมนี้เลยครับที่แบบว่ามันอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้แล้วไม่ตก tier หรือไม่ตกอะไรเงี้ยคือมันอยู่ได้เรื่อยๆครับผมสำหรับสามใบนี้คือเล่นได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมใครที่มี CE ที่ให้ผลได้เยอะกว่าหรือว่าดีกว่าสามใบนี้เนี่ยก็ดีไปแล้วแต่ว่าใครที่ไม่มีเนี่ยก็สามใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสามใบที่ค่อนข้างดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะถ้าหากว่ามีปลดแต่ถ้าหากว่าไม่ปลดเนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะสำหรับสามใบนี้นะก็เรียกได้ว่าใครแบบอยากได้ damage ล้วนๆหรืออะไรเงี้ยควรจะ up level ของ C สามใบนี้ครับเรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันเลยดีกว่านะว่ามันมีให้ผลอะไรบ้างนะครับที่เป็นรูปรินนะครับผมชื่อ Formal Craft นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับใบนี้ให้ผลตอนปลดเนี่ยก็คือเพิ่ม damage ของการ์ด art ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเยอะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผลของ CE เนี่ยมันจะเพิ่มแค่ค่า Attack อย่างเดียวด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีปลดและ up level ร้อยเนี่ยได้ค่า Attack มาถึง สองพัน เลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับ CE การ์ด art อื่นๆเนี่ยมันจะให้ผลแบบค่อนข้างจะกลางๆครับแบบว่าบางอันก็ให้ Attack แล้วก็ เอช พี นะซึ่งบางทีเนี่ย buff มันก็ไม่สุดหรือแบบว่า damage มันขาดขาดเกินๆหรืออะไรเงี้ย C ที่มีค่า Attack อย่างเดียวอย่างพวกการ์ดสามใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยมี damage โฮกุหรือ damage การตีธรรมดาอะไรเงี้ยมันถึงค่าที่เราต้องการในการโจมตีศัตรูนะครับก็สำหรับการ์ดนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราปลดเนี่ยเราจะได้ความสามารถในการโจมตีการ์ด art เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบอยู่ไปตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะไอ C ใบนี้เนี่ยผมก็แนะนำใส่ให้พวกสาย art ต่างๆที่เป็นตัว damage หรืออะไรอย่างงี้นะเพราะว่ามันเหมาะมากนะสำหรับ servant พวกนั้นนะครับก็ลองไปดูนะมาถึงใบที่สองครับใบที่สองเนี่ยคือ Imaginary Around ครับก็เป็นรูปซากุระเนาะ C นี้เนี่ยให้ผลตอนปลดเนี่ยคือเพิ่ม damage การ์ด quick มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนกับ C ใบที่แล้วแต่แค่เปลี่ยนเป็น quick อะนะและผมคิดว่ามันเป็น C การ์ด quick ที่ให้ผลเนี่ยดีมากใบหนึ่งเลยครับผมบางคนเนี่ยมองว่ามันเก่าไปหรืออะไรอย่างงี้แต่ผมคิดว่ามันเป็น C การ์ด quick ที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันเพิ่มค่า Attack อย่างเดียวครับเท่าที่สังเกตดูมาเนี่ย C การ์ด quick เนี่ยเขาจะเพิ่มเป็นค่า เอช พี ซะส่วนใหญ่นะครับ เพิ่มค่า Attack อย่างเดียวเนี่ยมันน้อยมากเลยนะผมที่มีนะ บางทีก็อาจจะหายากไปหรืออาจจะแบบหาไม่ได้แล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับ C ใบนี้เนี่ยมันสามารถออกมาได้ทุกตู้กาชาเลยนะครับผมสำหรับ Imaginary Round นี้นะครับ และให้ผล Attack อย่างเดียวด้วยนะ คือแบบว่าเอาไปใส่ให้ตัว damage ของเราที่เป็นสาย Quick เนี่ยถือว่าเหมาะมากครับผมสำหรับใบนี้นะครับ ถ้ายิ่งปลดได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผม ใครที่มีเนี่ยลองไปใส่ให้ตัว damage การ์ด Quick ของตัวเองดูนะครับผมว่ามันไปกันรอดหรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคใบต่อไปเนี่ยก็คือ Limited Zero Over นะครับผม ใบนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ สอง ใบที่แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นการ์ด Buster ครับ ตอนปลดเนี่ยก็คือให้ผลในด้าน damage ของการ์ด Buster มา สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม เยอะมากเลยนะครับ และรูปของ CE เนี่ยจะเป็นชิโร่นะครับผม อันนี้เนี่ยทาง FGO เนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเป็นชิโร่ในช่วงของ Complete Form ในการเป็นนักเวทนะครับผม <laughs> อันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับผมในการออก action ของเขาในด่านชิโมสะเนอะแต่ว่าในชิโมสะเนี่ยจะเป็นมุรามาสะเนอะจะเป็นเซนโกมุรามาสะมาแทนนะแต่อันนี้ก็คือร่างของซีโร่นะครับผมที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือร่างนี้นั่นแหละครับประมาณนั้นนะผลของมันก็อย่างที่ผมบอกไปครับเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าดีนะครับแล้วก็ให้ผล Attack อย่างเดียวครับคือ C สามอันนี้เนี่ยมันให้ผล Attack อย่างเดียวอะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปว่า damage มันจะได้ถึงหรือมันจะได้แบบโจมตีแรงๆไปเลยอะไรอย่างนี้นะผมคือเพิ่มค่า เอช พี ไปด้วยเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเพิ่ม เอช พี ไปเยอะเนี่ยบางทีมันก็ damage ไม่ถึงหรืออะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะกลางๆไปหน่อยผมชอบที่แบบว่า Attack อย่างเดียวไปเลยครับผมมันจะได้แบบว่าหวดยับยุยี่ไปเลยครับอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> สำหรับผมนะก็เลยชอบไอ้สามใบนี้มากครับเลยมาแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปใส่แล้วก็ลองไปดูว่าตัวไหนเนี่ยมันเหมาะบ้างครับส่วน Limited Zero Over เนี่ยก็จะเป็น CE ที่เหมาะกับ Servant สาย Buster มากๆเลยครับผมถ้าเกิดว่ามีปลดก็ลองใส่ให้กับ Servant สาย Buster ได้นะครับผมไม่ปลดก็ลองใส่ได้ครับเพราะว่ามันก็ให้ผลแค่ลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ครับเพราะงั้นลองไปใส่ได้เลยครับผมไอ้สามใบนี้เนี่ยใครมีก็ลองลองไปใส่ตัว damage ของเราได้เลยครับผมตามการ์ดของ C ที่ผมบอกไปนะครับผมลองไปปรับลองไปใช้กันนะครับอ่าและสำหรับ C สามใบนี้เนี่ยมันเป็น C ที่ผมคิดว่าโคตรสวยเลยครับสำหรับผมนะเพราะมันเป็น CE สามใบที่มันเหมือนกับว่าเป็นความเป็นไปได้ในอนาคตของตัวละครสามตัวนี้ครับผมสามตัวนี้เนี่ยก็รินซากุระและก็ชิโร่นะครับสามตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเดินไปในทิศทางของนักเวทเต็มตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นครับผมซึ่ง CE สามใบนี้เนี่ยมันก็มี fan art ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สวยมากๆเลยครับแล้วผมชอบมากเลยครับ ซี สามใบนี้เมื่ออยู่ด้วยกันนะครับคือ ซี สามใบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเติมเต็มความมโนของผมด้วยนะเพราะว่าอยากให้มีเรื่องต่อของรินชิโร่แล้วก็ซากุระใน Fate ต่างๆนะครับคือถ้าเกิดว่าได้ทำเป็นเรื่องแยกหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ C สามใบนี้เนี่ยผมต้องตามแน่นอนเลยครับเพราะว่ามันเท่มากเลยนะแต่ละคนเนี่ยและมันก็น่าจะเดือดมากเลยครับผมถ้าเกิดว่าได้ทำนะมันน่าจะแบบสู้กันแบบใช้เวทมนต์แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Servant อะไรมากมายนะคือมันน่าจะสนุกอะสนุกไปอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็น ซี สามใบที่ผมเนี่ยอยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับว่ามันดียังไงหรือมันเหมาะยังไงกับตัว Servant ที่เรามีนะครับลองใช้ดูก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเผื่อมันจะทำให้ Servant ที่เรามีอยู่เนี่ยโหดมากๆได้เลยนะครับผมสำหรับ ซี สามใบนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแต่ว่ายังก่อนนะครับผมก็ขอประกาศอะไรสำคัญนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยคือเป็นช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังเก็บตังค์ไปญี่ปุ่นนะครับไปงานครบรอบ Fate ของปีนี้เนี่ยแหละครับผมงานเนี่ยมันก็น่าจะถูกจัดขึ้นช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับของปีนี้นะผมเลยอยากได้เงินเสริมทางด้านอื่นด้วยครับผมก็เลยรับฟาร์มสิ่งต่างๆในเกม Fate Grand Order เนี่ยแหละครับผมก็ฟาร์มได้หมดเลยครับผมปั่นเนื้อเรื่องนะครับปั่นอีเวนต์ฟรี quest ของโวฟาร์ม เอ็กซ์ พี ฟาร์มเงิน และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมตามที่ทุกคนเนี่ยต้องการให้ผมไปทำในเกม Fate Grand Order ได้เลยนะครับราคาของการรับปั่นแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของแต่ละคนนะครับ ไอ ดี แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นผมก็ไม่อยากตีราคาแน่นอนไปเลยนะครับมาคุยกันก่อนได้ครับผมว่าต้องการอะไรและทีมเป็นยังไงนะครับและอย่างที่สำคัญเนี่ยคือ Apple ครับผมมีมีน้อยแค่ไหนที่ให้ในการฟาร์มนั่นแหละครับข้อนี้ถือว่าสำคัญนะเรื่อง Apple นะครับก็สำหรับใครที่ไม่ว่างฟาร์มหรือขี้เกียจปั่นด่านต่างๆในเกม Fate Grand Order เนี่ยสามารถติดต่อผมได้โดยตรงที่แฟนเพจ Facebook Pierrot ยี่สิบสาม เลยนะครับลิงก์ช่องทางการติดต่อเนี่ยอยู่ด้านล่างแล้วนะครับส่งข้อความมาคุยกันได้เลยนะครับผมก็รับปั่นได้หมดนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างว่างนะครับเลยหางานเสริมทำสักนิดหน่อยแล้วกัน <laughs> เก็บเงินไปญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับผมก็มั่นใจในประสบการณ์การเล่นเกม Fate Grand Order ของผมพอตัวนะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงอะไรมากมายเลยครับผลงานการเล่นของผมในเนื้อเรื่องหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ใน channel นี้แล้วนะครับใครยังเลในฝีมือของผมเนี่ยก็ลองไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยก็มาคุยกันครับมาตกลงราคากันได้ครับผมก็รับเล่นได้ทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือก็เซิร์ฟอิงเลยนะครับหรือถ้าใครมี ไอ ดี เซิร์ฟอื่นแล้วก็อยากให้ผมฟาร์มให้เนี่ยก็จัดมาได้เลยนะครับก็หวังว่าจะมาใช้บริการกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นประกาศสำคัญที่ผมบอกไปนะครับผมไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ <laughs> มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปแนะนำ ซี อี แล้วก็ประกาศสำคัญเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมผลของ ซี อี แล้วก็การรับปั่น ไอ ดี เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับลองนำ ซี อี ไปปรับใช้กันแล้วก็มาใช้บริการผมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้จริงๆแล้วนะครับถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้กันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะแล้วก็กดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมคนละครั้งเนี่ยก็เป็นการช่วยผมอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ และหากอยากพูดคุยกับผมนอกเหนือจากในคลิปนี้ หรืออยากไปติดต่อเรื่องการปั่นรับฟาร์ม ไอ ดี Fate เนี่ย ก็ไปคุยกันได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot ยี่สิบสาม นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ และใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ กด subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างด้วยนะครับ จะรู้ก่อนใครว่าผมในแอปคลิปอะไรใหม่หรือแจ้งเตือนอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับคุณผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ciao.